เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีปวงชนชาว ARK กันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับกับผม Sycose Channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับมากับพ่อหนุ่มกล้ามโตอีกแล้วโอเค ก็เกิดมาในบรรยากาศที่ฝนตกนะผมก็ได้อัปเกรดบ้านอะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมก็ทำไปคร่าวๆทำเล่นๆไปนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะโอเคนี่เป็นห้องนอนใหม่ผมนะครับเตียงคู่นะครับโอเคเป็นไงโคตรเจ๋ง ผมก็ทำเป็นห้องแล้วตรงนี้อ่ะเพราะว่าตรงข้างหลังนั้นผมก็ไม่น่าได้ไปทำอะไรหรอกอ่ะโอเคเนี่ยเห็นไหมก็มาได้นะทางเนี้ย แต่ว่าไม่จำเป็นละอ่า ผมก็อัปเกรดบ้านนะครับอัปเกรดอะไรไปเรื่อยนะครับแล้วก็จัดเรียงไดโนเสาร์โอ้โหเป็นแถบเป็นแถบเลย เดี๋ยวตัวโหดๆนะครับคุณผู้ชมนะอืม ก็ขาดพวกหลายตัวเลยนะครับที่ยังไม่ได้จับก็เป็นพวกอืม ฟาเบรตนะครับแล้วก็โอเมก้าอะไรเงี้ยเออเยอะๆ ก็ บัฟฟอนจับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ผมก็ เออจับแบบ easy อะนะเออโยนไม่โดนผมเองอะเออ โยนระเบิดไม่โดนผมผมก็จับได้เดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูแปลงผักก่อนสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะโอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยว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  Elemental นะเนี่ยตัว Elemental โอ้โอ้ my god ผมพามาอยู่ที่ใหม่มันออกไข่เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โหเกินไปเปล่าไอ้หนู แล้วเล็กพวกเล็กพวกอะไรออกไข่ยัง โอ้ไม่ออกไข่แต่ออกแต่อึครับคุณผู้ชมนะเอออะไรวะเนี่ย อ่ะเก็บมาเก็บมาถือว่าให้แล้วกัน อ่าโอเคคุณผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยกันด้วยนะเออแต่ว่ามันออกไข่เยอะนะเนี่ยหรือมันอยากให้ผมไปจับตัว Apex วะ โอ้โหห้าไข่เลยคุณผู้ชม เยอะมาก ตอนนี้ผมมี Elemental อยู่เยอะมากนะ อืมอันนี้ Toxic Narcotic อันนี้น่าจะเป็นกระสุนอะไรสักอย่างผมลอง craft ไปดีกว่า แปดอันนะ ปึ๊บ โอเคเผื่อได้ลองใช้ดูนะครับเราก็ลองเปลี่ยนดูว่าอันไหนมันใช้ดีบ้างเฮ้ยทำไมมันได้เยอะจังอะอ่ะโอเคผมก็ได้เก็บมาแล้วอืมมันมีชุดเกราะฟาเบตไหมไม่น่ามีเนาะเดี๋ยวผมไปดูชุดเกราะดีกว่าที่เหลือนะยังไม่ได้ทำมันมีอะไรบ้างอันนี้เป็นดาบเนาะเราได้มาเป็นของฟรี เออก็ดีหน่อยอืมอันนี้เป็นแมมมอสนะครับ อืมอันนี้เทคอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง โอเคอันนี้อัลฟา โอ้โหตัวอะไรไม่รู้ โอเค ขอเลื่อนหาก่อน Elemental ก็ทำการจับไปแล้วหลายตัวนะครับก็เหลือเยอะอยู่อะไรเนี่ย Primal ชุดเกราะเหลือชุดเกราะ Primal ครับคุณผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวแฟกแฟกเนาะอันชุดเกราะนี้น่าจะโหดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะ เออดูดิค่า durability อย่างโหดสำหรับค่า armor ก็เยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมทั้งสี่ร้อยเลยนะครับถ้าเราเอาไปอัพเนี่ยบอกเลยโคตรโหดอ่ะอันนี้ว่าโหดแล้วอันนี้โหดมากด้วยเดี๋ยวผมไปดูอีกก่อน อีกสักพักน่าจะได้อัพบ้านเหล็กนะแต่ว่า ยังดีกว่า อ่ะนี่ครับชุดเกราะ Primal เรายังไม่มีนะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ มันเป็นแผนที่เนาะอืม ทำไว้เฉยๆนี่แหละ ตัว special ก็จับมาแล้วเรียบร้อยอืม Primal Tech อะไรเนี่ย น่าจะเป็นโต๊ะสักอย่างนะครับคุณผู้ชมนะ เอ่ อ๋อโต๊ะเรียน engram เหรอ engram แบบ Primal Tech อ๋ออะไรวะงง ช่างมันดีกว่าอันนี้เป็นเรือเหล็ก เราจะไปรบกันคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรวะ อ๋อเป็นหัวอะไรสักอย่างนะต้องเอา artifact ทั้งหมดในถ้ำทุกถ้ำเลยนะครับมารวมกันนะคุณผู้ชมนะเฮ้ย Apex Spino ว่ะ เราเจอก็ดีนะ ผมยังไม่ค่อยเจอเลย เดี๋ยวบินไปบินบินไปเรื่อยๆหาไปมันก็น่าจะเจออยู่ อ่ะอันนี้ตัวอะไรวะ โฟนิกโฟนิกสักอย่างนี่แหละอืม โอเค อ๋ออันนี้ อัลฟาอะไรสักอย่าง อ่าโอเคอันนี้ก็ไม่รู้ Omega Spino มันมีอานแปลว่ามันก็ต้องมีตัวนะครับคุณผู้ชมนะแน่นอน อืม โอเคโอเค อะไร Celestial นะครับ Spino Celestial โอเคผมว่าจะหาอะไรนะชุดเกราะเนาะอันนี้มันเป็นชุดเกราะประดาน้ำนะครับผู้ชมนะแต่ตัวนี้ก็ว่ายน้ำเร็วไป อืม เออเราอัพปืนใหม่ไหมคุณผู้ชมปืนนี้มันยิงค่อนข้างเบาอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมว่าจะพาคุณผู้ชมอัพปืนใหม่อันนี้ก็น่าสนใจนะแต่ว่า ของผมก็ยังไม่ค่อยจะครบเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาทำอยู่สัก อี พี แหละถ้าได้ทำนะ อืม แต่ว่ามันทำค่อนข้าง ไม่ยากหรอก แต่ว่าเราต้องทำโพลิเมอร์ที่แบบสุกแล้วมานะคุณผู้ชมนะอันนี้เป็นกระสุนอะไรสักอย่างเนี่ย คราฟไม่ได้ด้วย โอเคชุดเกราะมันน่าจะมีถึง Primal นะครับคุณผู้ชมนะอืมเนี่ยชุดเกราะต่างๆนะครับอาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ mod นี้เยอะแยะเลย หมดแล้วทีนี้ก็หมดแล้วเหลือของ tech ส่วนอื่นต่างๆไปนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ผมว่าจะพาไปจับ Apex นะวันนี้นะ Apex ก็เป็น Apex Allo นะครับที่ผมเจอข้างต้นนะอ่ะเดี๋ยวพาไปจับกันนะครับสำหรับ Apex Allo วันนี้เออไปไปไปอืม ปืนเนาะปืนเห็นไหม damage มันค่อนข้างเบานะสามร้อยเก้าสิบเก้าเองคุณผู้ชมนะ ผมว่าจะพา craft ใหม่ ไม่รู้ว่าจะ craft ได้หรือเปล่าปืน craft ได้นะครับ ของประมาณนี้ปึ๊บ แล้วก็มันใช้อะไรบ้างนะผมลืม ใช้เป็นหนังแล้วก็เหล็กแล้วก็ไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการเก็บมาหนังเหล็กไม้ นี่ประมาณสามอย่างนะครับ ในการ craft นะครับคุณผู้ชมโอเค ทำการใส่เข้าไปเลย ประมาณนี้นะ ก็จะอัพตัวใหม่ไป อัปเกรดไปก็คือเบาเกินไปทำค่าสลบได้น้อยนะครับปึ๊บได้ถึงสี่ร้อยไหมโอ้โหสี่ร้อยโอเคตัวนี้เลย ปึ๊บเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยตัวนี้เอาเก็บไปไว้เลย แรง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  เอาดิ แต่ว่าก็ดีนะ แบบโหดๆแบบนี้อืม ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยคุณผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการเก็บอันนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่ามันจะได้แบบ สะดวกสบายในการจับถือนะครับคุณผู้ชมนะโอเค มาอืมพวกนี้มันจะออกไข่อีกตอนไหนวะเนี่ย อัลโลก็กว่าจะออกไข่ก็นานนะครับอันนี้เป็น Apex Carno นะครับเป็นเพศเมียเหมือนกันนะครับที่จับมานะครับ อ่ะ โอเค Griffin อ่ะอัลฟาอันนี้ Therizino นะครับโอเคประมาณนี้ ไอกิฟฟินนะครับโอเคโหดๆเลย ก็ผมว่าตัวนี้มันน่าจะจับไม่ยากนะครับสำหรับไอ้เจ้า อัลฟาเอ้ย Apex Carno เอ้ย Apex Allo เอ้ยหลงอีกแล้วคุณผู้ชมนะหลงหลงลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวพาไปกับตัวนี้เลย มันโหดนะไอ้เจ้าบัฟฟอนก็โหดมากผมอัพ stack โหด เออตบได้ยันบอสเวลเท่าๆกันอ่ะเออแต่ตอนนี้มันเวลสามร้อยกว่าแล้วน่าจะไม่มีตัวไหนสู้ได้อันนี้ไลท์กิฟฟินนะครับผู้ชมนะ โหดจัดโหดจัดเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อืม คอสติกเหรอสีเขียวสวยด้วยโอ้โหเวลสองร้อยแปดสิบห้า elemental ด้วย โอ้โหคอสติกสีเขียวสวยนะเนี่ย ผมก็ชอบอยู่สีเขียวอ่ะก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยกันอีกทีนะครับ อ่ะ โอเคเฮ้ยอันนั้นเทคเมกาโลดอนเหรอโอ้ยอย่างสวยเวลเยอะด้วยคุณผู้ชม เอออะไรวะเนี่ยโคตรสวย เดี๋ยวไปดูในเกาะ คาโน่ก่อนว่ามีตัวอะไร spawn มาอีกหรือเปล่าผมอยากดู ถ้ามีพวก ตัวโหดๆโอ้โหแต่ว่ามันมี Apex อันนี้อยู่ไง เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย Apex ตัวนั้นหายไปไหนวะ อ้าวแล้ว Apex อันนั้นหายครับ Apex อ่า Indominus Rex อะ หายเลย ไปไหนวะเนี่ย ถือว่ามา respawn ให้มันแล้วกันคุณผู้ชมนะ เออผมว่าเดี๋ยวมันก็จะเกิดมาใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละคุณผู้ชมนะขนาดผมมาทีแรกมันยังเจอเลยเกาะคาโน่เนี่ยเออ สัตว์แต่ละตัว spawn เกิดตรงไหนผมก็ไม่รู้นะบินไปเจอเองเออ เดี๋ยวดูก่อนแถวนี้มันมีอะไรไหมโอเคโอเค อืมฟราเบตเนี่ยผมก็อยากจับนะแต่ว่าผมขาดเหลืออะไรหลายอย่างเลยอันนั้น อ่าไฟกิฟฟินนะแน่นอนผมจับแน่นอนไม่ปล่อยไว้แน่นอนครับคุณผู้ชม นี่นะครับอัลฟาเอ้ย Apex Carno นะครับ Apex อ้าวเราลืมอ่านนะครับคุณผู้ชม ทำไงล่ะทีเนี้ย ลืมอ่านเอ้ยลืมเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าอ่านผมจะทำได้ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมมีหนังไม่พอ ผมจะลองกระสุนสีน้ำเงินดูบ้างนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะยังไง ปึ๊บ โป้ง ปึ๊บ อ่าโดนเฮ้ยคุณผู้ชมแรงมาก ดอกละเจ็ดหมื่นเลย เออเอ้ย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 กัดเหรอกัดเหรอเราฮะกัดเหรอกัดเหรอเฮ้ยกัดผมไม่เข้านะชุดเกราะ Apex นะดวลกับตัว Apex แต่ถ้าผมไม่อัพผมว่ามันน่าจะตีผมเข้านะแต่ว่ามันไปไหนแล้ว เฮ้ยหาย เฮ้ยแรงกว่าที่คิดนะเนี่ยแรงมากด้วย นะครับแรงกว่าที่คิดโอ้โหยังโหดแต่ว่าผมลืมเอา kibble มาคุณผู้ชม โอเคต้องกลับไปที่บ้านนะครับเพื่อไปเอา kibble นะครับโอเค stack อันนี้อัพครบละเลือดอย่างโหด โอเค โหดขนาดนี้ผมว่าตบได้ยัน Apex อ่ะ อืม ก็ถ้าอยากฟักไข่นะครับเราต้องไปจับตัวเอ้ยเราต้องไปฆ่าตัวเขาเรียกว่า Indominus Rex นะครับเป็น Apex หรืออัลฟาก็ได้นะครับข้ามมาปุ๊บเราก็จะได้เขาเรียกว่า อะไรนะ อืม เขาได้ก็ได้ไข่มานะครับผู้ชมนะ ไข่มันคล้ายๆกีก้านะ แต่ว่า มันจะเป็นชื่อของ Indominus Rex นะครับผู้ชมนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ โอ้โห ไป let's go let's go ready อ่า เราได้ไข่มานิดหน่อยแล้วคุณผู้ชม อ่ะปึ๊บ ได้มาแล้ว kibble อันนึง ผม craft ไปอันเดียวพอ เพราะว่า เผื่อได้เอาไว้ครับในตัวอันอื่นบ้างนะครับ มันจะเปลืองเอา โอเค เราจับอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้ โอเค ผมว่าเราน่าจะจับอยู่แถวๆภูเขาด้านล่างนี่แหละคุณผู้ชมนะ โอเค ไป let's go let's go เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อืม ไม่เป็นการเสียเวลานี่แหละดี แต่ว่าอานมันยังไม่มี เออ จะไปฆ่าตัวไหนอะเนี่ย เอาไง ผมต้องไปหา Apex Indominus Rex ฆ่าไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห ตื่นละ ตื่นแล้วแค่เนี้ย เฮ้ย ไปช่วยน้องดิ น้องโดนตีไปช่วยน้องดิ อัลโหล ปึ๊บ นะใส่เลยลูก ใส่เลย เออ นั่นแหละ สวย ไอ้นี่ก็ห้าวเกิน raptor นะครับคุณผู้ชมนะ อ่า โอเค อัพมาเลย โหดโหด ปึ๊บ อ่า เลือดเจ็ดหมื่น อัพแป๊บเดียวครับ เลือดโหดเลย อ่า สองแสน ยังโหด เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรอีก คอมปี้ ฮะ มันเป็นเพราะอะไรมันถึงไปอยู่แบบนั้นได้วะ โอ้โห โอ้โห แล้วขึ้นขี่ไม่ได้นะครับ อ่ะ มาตรงนี้ โอเค ลงมายัง ปึ๊บ โอเค ขี่ละ เรียบร้อย อ่ะ ก็ Apex ตัวนี้ก็จับมาได้แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาก่อน อ่า เรียบร้อย อืม สำหรับ Elemental นะครับ ก็น่าจะจับได้นะ ถ้าผมมีไข่ เขาเรียกว่า อัลฟานะ แต่ว่ามันยังไม่มีเลย ไข่อัลฟาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะจับตัวไหนแล้วมันออกไข่ง่ายๆ อัลฟานะ อืม โอเค ผมขอพากลับบ้านก่อนแล้วกันคุณผู้ชมนะ โอเค ปึ๊บ เก็บของมา มีของอะไรไหม มีหนังนิดหน่อยนะครับ โอเค อ่ะ โอเค คุณผู้ชม ผมขอบินมาดูทางนี้ก่อนแล้วกันว่าภูเขานี้มันจะมีตัวอะไรหรือเปล่า โอ้ สว่างเกิน สว่างจ้าเลย โอ้โห มีแต่พวกอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ ก็เป็นตัว ของเกม อ่ะ นั่นแหละ ผมจะบินดูแถวๆภูเขาตรงนี้ก่อนว่ามันจะมีอะไรไหม ปกติมันจะมีตัวโหดๆอยู่นะ เช่นพวก อืม ตัวไฟตัวอะไร นั่นไง ผมว่าละ ต้องมี แต่ว่า มันเป็นตัวอะไรนะ ผมลืมชื่อ อืม ไฟฟีเตอร์ไลท์ ตัวนี้จับได้นะ ไฟฟีเตอร์ไลท์อ่ะ เออ ตัวนี้น่าสนมาก นี่ไง ตายหมดเลย เป็นไฟนะครับคุณผู้ชมนะตัวนี้อะ แล้วมันไม่โจมตีเรานะ เห็นไหม เออ ก็คือถ้าเราไม่ไปทำร้ายมันก่อน มันจะไม่โจมตีเรานะครับ ก็คือว่าดีอยู่ตัวนี้ เป็นมิตรต่อธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมนะ ใช่ไหม เห็นไหม เออ ไม่โจมตีเรา ผมก็งงเหมือนกัน ทำไมไม่โจมตี แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ค่อยว่ากันนะ ถ้าจะจับนะ เวลก็พอประมาณไม่โหดไม่อันนี้เกินไป อ่า เดี๋ยวเราบินมาดูทางนี้ก่อน มีอันโลไหมเฮ้ย อันโลอะไรแถวๆภูเขาปกติมันชอบมีอันโลไง เออ แต่ว่าก็มีแต่ลูกสมุนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ปกติอันโลจะเกิดชอบเกิดสามตัวนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค สามตัว สามตัว เฮ้ย นั่นไงคุณผู้ชม ผมว่าแล้วมันต้องเจออันโล แล้วทีนี้มันไปเป็นกลุ่มนะครับ อือหือ อือหือ ดูดิ ดูดิ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรวะแดงๆเนี่ย เฮ้ย ลูกพี่มันนี่หว่าคุณผู้ชม ค่าสลบเป็นแสนเลยพี่ โอ้โห ยังโหด เอ้ย เอาเหรอเราอะฮะ ฮะ มาดิไอ้หนู ผมขอเคลียร์เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเอเปกไง เราต้องเอาหนังไง เราใช้ขวานนะครับคุณผู้ชมนะ มันจะได้หนังเยอะๆ น่าจะใช้ขวานนี่แหละ น่าจะดีสุดละ อุ้ยได้ห้าร้อย คราฟได้ไหม อึ๊บ อันนี้อะไรวะ อึ๊บ ขาเล็กเก็บไว้ดีกว่า เอ้ย ขาไดโนเสาร์ เออ ก็ไฟเฟเตอร์ไลท์นะครับผู้ชมนะเมื่อกี้ สวยมากเลย น่าจับน่าสน แต่ว่าแดนหนาวก็มีตัวโหดๆเยอะนะ จริงๆอ่ะ อ่ะ ก็บินดูแล้วกัน น่าจะเยอะพอสมควร ไดโนเสาร์แถบนี้มันโหด เฮ้ย อ๋อ อันนี้เป็นตัวเทคธรรมดานะครับ ปึ๊บ เฮ้ย คุณผู้ชม ไอซ์ใช่ไหม ตัวนี้มันไอซ์ใช่ไหม เฮ้ย เราเจอเพื่อนว่ะคุณผู้ชม มันเป็นไอซ์ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย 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 ตัวไอซ์ใช่ไหม ไอซ์กิฟฟินนะครับ คุณผู้ชมนะ เวลเท่าไหร่วะ เวลสองร้อยห้าสิบห้า โอ้โห อย่างเยอะ เป็นเพศผู้ด้วย ถ้าเราเอาไปผสมพันธุ์กันน่าจะได้นะคุณผู้ชมนะ ตัวนี้เป็นตัวเพศเมีย เอ้ย เก็บไว้ดีกว่า ค่าสลบอยู่ที่แสนแปดนะครับ น่าจะพอได้อยู่ พอได้พอสน น่าสน แดนหนาวมันก็ต้องมีตัวแบบโหดๆ ที่เป็นแบบตัวไอซ์ตัวแบบน้ำแข็งนะครับคุณผู้ชมนะ เก็บไว้ เก็บไว้ ผมว่าจะฆ่านะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเก็บไว้ เพื่อไปผสมพันธุ์ เอ้ย อันนี้ตัวอะไรวะ คุ้นๆนะ ไอ้นี่คุ้นๆนะ โอ้โห ไอ้นี่มันบอสดีกว่าคุณผู้ชม โอ้โห เอาแล้ว มาดิไอ้หนุ่ม มาดิไอ้หนุ่ม อื้ออื้ออื้อเอ้ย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  คุณผู้ชม โดนแล้ว โดนแล้ว ทีนี้บินไม่ขึ้นละ โอ้โห ติดไฟไป มาดิไอ้หนุ่ม เออ โดนพลังไปเป็นไง โดนพลังไปเป็นไง อยู่ไหนล่ะ ฮะ อยู่ไหนเราอะฮะ ฮะ ฮะ พ่นไฟได้หรอ เฮ้ย แต่ตัวนี้ถ้าจับได้ก็น่าสนนะ เอ้ย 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 โอเค เดี๋ยวนี้พี่มันโหดแล้วน้อง พี่มันโหดแล้ว พี่มันโหดกว่าเดิมแล้วเฮ้ย เปลี่ยนร่างด้วย มีเปลี่ยนร่างด้วย คิดว่าพี่กลัวเหรอ ทำแค่นี้คิดว่าพี่กลัว เฮ้ย อันนั้นตัวอะไรวะ เฮ้ย น่าสน น่าสน น่าไปดู กดตัว อี ดู ได้เลย โอเคครับ บินมาดู อ๋อ มันเป็นตัวธรรมดานี่หว่า ก็นึกว่าแต่ตัวโหดไง ก็ช่างมัน อันนั้นมันเป็นเทคคาโน่ นะครับ โอเค ปึ๊บ บินมาดู แถวๆนี้ เมื่อกี้เป็นบอสนะ จับไม่ได้ เวลเยอะอยู่ แต่ว่าจับไม่ได้ น่าเสียดาย อันนี้เมกะเทเลียม เมกะดิเลียม สักอย่างนี่แหละ อืม โหด โหดจัด เฮ้ย อะไรอีก อันนี้เป็นอะไร เป็นบัฟฟอนไหม น่าจะบัฟฟอนนะตัวเนี้ย จับได้นะ แต่ว่า เนี่ยอุ้ย เยอะกว่าตัวที่ผมจับอีกเลเวลอะ ลองให้มันอันนี้ผมดูนะปึ๊บเป็นไง เลือดลดไหมโอ้ลดลดเยอะเลยลดเยอะเลยอุ้ยอุ้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวดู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 มันโหดขนาดนี้เลยเหรอ ดูเลือดกิฟฟินผม เกือบตาย โอ้ my god อือหือสงสัยต้องกลับไปเยียวยาที่บ้านแล้วคุณผู้ชมผมไม่เอาแล้วไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไอ้น้องจริงๆผมสู้ได้นะ ไอ้บัฟฟอนบัฟเฟิลอะไรเนี่ยโหดอยู่โหดมากดูเลือดผมเดี๋ยวผมเอาลูกผมมาเคลียร์เออเจอกันไอ้หนู เออ ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยอืม โหดเกินไป เดี๋ยวพี่ไม่ไหวน้อง โอ้โห เกือบตายอ่ะคุณผู้ชม คิดดูเลือดเหลือสองแสน ถ้าผมเอาอัลฟาไปน่าจะตายอ่ะ เออตัวนี้มันโหดนะไอ้บัฟฟอนเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็น่าจะขี่เอ่อเขาเรียกว่าอันโลได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ ปึ๊บ โอเคถึงบ้านแล้วลูกปลอดภัยแล้วลูกลูกผมเลือดออกเลยเจ็บไหมลูกเจ็บไหม โอ้โหเจ็บหน้าดูอ่ะ เอาเอาเอาจริงนะมันทำผมเกินไป เออต้องชำระแล้วต้องชำระแล้วแบบเนี้ย กว่าลูกผมจะฟื้นตัวได้นานอยู่นะ โอเคอันโลลงไป อ่ะเดี๋ยวไปทำอานให้ อ่าน Apex อันโลนะครับคุณผู้ชมนะปึ๊บ โอเคนะครับอันโล Apex นะครับเวลห้าสิบปึ๊บเรียบร้อย กดตัว F ไปโอ้โห อันโลอยู่ไหนวะ อันนี้เป็น Apex Spino นะครับต้องใช้ซีเมนต์ด้วยแล้วก็เป็นซิลิก้านะครับอันโล อันอันโลเป็นแบบไหนวะลืม นี่ไง Apex Alpha Rex เฮ้ย Alpha Rex อะไรเอา Alpha Rex ถูกละ อันโลอยู่ไหนวะ อืม อันโลอ่ะโอเคนะครับนี่เป็น Apex อันโลนะครับเหลือห้าร้อยชิ้นนะครับสำหรับหนัง Apex ก็น่าจะพอได้อยู่โอเคเก็บมาครับแล้วก็ทำการนะครับเอาไปใส่แล้วก็ลองขี่ดู โอ้โหงานนี้ลูกผมน่าจะไม่ได้ออกโรงนานเลยคุณผู้ชมโอเคมาเลยนี่ครับอันโลตัวโหดนะตัวนี้โหดนะเอาจริง โอ้โห มามาเดี๋ยวลองสักตั้งดูแล้วกัน ปึ๊บ ออกไป อืมออกไปก่อน ปึ๊บ โอเค อันโลนะครับเนี่ยครับคลิกขวาเป็นการทำแบบนี้นะครับก็งับแบบรุนแรงนะอันนี้ก็เป็นการงับแบบธรรมดาเลยครับอืม โอเคผมว่าเราต้องลองดูละว่าจะแรงไหมตัวนี้ คลิกขวา โอ้โหบินผ่านตายเลย โอ้โหอย่างโหด โอ้ my god โหดมาก เอาไปที่เลือดแล้วกันเนาะ โอ้โหไอ้บัฟฟอนมันโหดเกินไปนะผมพูดจริงโหดมากด้วย ยังโหดอ่ะก็คือสู้ยากนะ เมื่อกี้ถ้าลูกผมไม่แบบแช่น้ำแข็งใส่มันผมสู้ไม่ได้นะจะตายอ่ะผมไม่น่ายืนรับ damage เลย คือว่า damage มันแรงจริงๆอ่ะ ขนาดลูกผมยังแรงเลยเห็นไหม ตัวมันก็โหดอยู่นะ เออ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเนี่ยสำหรับการจับอโลน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกือบโดนฆ่าตายนะครับสำหรับไอกิฟฟินผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม